สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็จะมา ลงคลิป พามาดู ห้วย ครับนี่ครับ ข้าวนาข้าว ในนี้มีปลาครับปลาตัวเล็กๆเยอะบ้าครับนี่ครับ ตัวใหญ่ก็มีนะครับ เพื่อนนี่ครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ นี่ครับ น้ำ นี่ พ่อได้มา ถ่าย YouTube ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปย่างไปเบิ้งรอบครับ ติดปลาก็ได้ บอกเจ้าของเพิ่น ครับ เพราะว่าหรอครับไม่เคยว่าเพราะว่าผม มาถ่าย YouTube <laughs> ผมไม่ได้มาเอาปลาเพิ่นนี่ครับ ผมมายกให้พี่น้องมองว่า มานบ่นะครับ นี่ครับ จำหอย หอยซีรีพี่น้องเลย ปลากระเดือดครับ ในมื้อเช้าเพิ่นมายามแล้วครับมื้อเช้านี่ เจ้าผมบ่ได้มายังมื้อเช้า ผมก็อาการก็ดีขึ้นจังน้อยครับผมบ่ค่อยสบายครับ ครับ เอาเบิ่ง ครั้งหนึ่งครับ เพิ่นใส่ไว้รอบ ไอ้ไส้เพิ่น เพิ่นใส่ไว้ก็ได้ เออทิ้งไปทุกที่พี่น้องเอ้ย บ่มีตาถือปลาถิ่มไม่หลด ใส่ไว้ดีๆกว่านี้ก็ได้ เด้อผมว่า <laughs> ที่วิเลตไว้บ่ตาถือปลาพี่น้อง ก็บ่ถือจำหอยเสรีครับ เพิ่นใส่ดีๆไว้ ปลาคอตาบอดว่าว่าเขาผมคิดว่า นี่ครับ น้ำกำลังลงครับ ปลาขาวหน่อยครับลายนี่ ตัวน้อยซ้ำนี้ก้อยครับ ปลาขาวหน่อยปลาขาวหน่อย ขาวหน่อยตัวนี้หน่อยครับ ครับ ปลาซิว ซิวหางแดงหลายขนาดพี่น้องเลยพุ่น นี่ครับ น้ำมันไหลครับ น้ำไหลปลาถึก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีก หม่องหนึ่งครับ เข้าทางหนึ่ง ขี่จักรยานไฟฟ้ามาพี่น้องเอ้ย ครับมาซื้อขนม เลยแวะมาถ่ายคลิปพร้อม ครับ